อุ้ยท่านี้สวยมาก อุ้ย อุ้ยชอบท่านี้ มีความอินเดียอินเดียเดีย เหมือนเป็นการเตรียมตัวของน้องๆเลยมันเป็น MV Pre-debut อะเนาะเอ้ยเราชอบชุดนี้มากเราเห็นแวบๆเหมือนเขาไปถ่ายนิตยสารปะ ได้เห็นเบื้องหลังกับในห้องอัดด้วยเนาะในห้องอัดในห้องซ้อม ควีนมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับบุมบิมนักเขียนนักปากกาปีฟันไรเตอร์ในช่วงนักเขียน reaction กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ เพลงที่บุมบิมจะมา reaction ก็คือเพลง LUCKY BELL ของน้องๆวง Gen1es ค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงเดบิวต์ของน้องๆวง Gen1es ซึ่งก็แบบเป็นผู้ชนะลำดับที่1ถึง9ในรายการ CHUANgasia Thailand นะคะ ซึ่งเรานะคะก็ทำคลิปเมาส์รายการช่วงมาแบบ จนถึงรอบ final เลยก็คือเมาส์กระจุยกระจายเลยค่ะทุกคนแล้วก็นี่ก็คือน้องๆทั้ง 9 คนที่ได้เดบิวต์นะคะ แล้วก็ ในวันเดบิวต์เขาก็ปล่อยออกมาเลยว่าเพลงนะคะที่เป็นเพลงเดบิวต์ของน้องๆก็คือ LUCKY BELL ซึ่งก็คือแบบสั่นกระดิ่งแห่งความโชคดีประมาณนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี stage ที่ว่าน้องๆไป งานสงกรานต์กันก็เราก็จะได้ฟังเพลงเต็มแล้วก็เห็น stage มาบ้างแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีความแบบว่า มีดราม่าเกิดขึ้นเบาๆเหมือนกันนะคะสำหรับแบบว่าตำแหน่งการยืนท่อนร้องของน้องๆแต่ละคนอะไรเงี้ยก็มีความดราม่าแล้วก็ไปส่องแล้วก็ มันก็จริงมันก็จริงก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะก็คือตอนที่ดูรอบแรกเราก็ยังไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะแบบว่าเรามัวแต่หวีดว่าน้องๆแต่งชุดแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นกันอะไรเงี้ยพอทุกคนเริ่มแบบว่าเฮ้ยไม่แบบนี้เหรอไม่แบบนี้เหรอลองไปดูอีกรอบนึงมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็คือแบบ ตำแหน่งน้องๆที่1ถึงที่3ก็คือแบบ แลดูจะน้อยแลดูจะได้แบบได้ท่อนฮุกจริงแต่ว่ามันได้น้อยอ่ะ มันเป็นท่อนฮุกที่แบบมาแล้วก็ไปแล้วก็หายอะไรเงี้ยท่อนอื่นๆก็ไม่ได้ชายขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน้องๆลำดับอื่นยังจะชายมากกว่าจนแบบเขาถึงขั้นที่ว่าดราม่าไปจนถึงแบบ บ้านของน้องๆอ่ะ ที่1ถึงที่3อ่ะต้องเขียนจดหมายถึงค่ายเลยอะว่าเฮ้ยแบบ อยากให้แบบดูแล น้องๆที่1ถึงที่3อ่ะ ให้ดีกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยแบบมีความแบบ ที่1ที่2ที่3แบบแต่ละบ้านก็คือเขียนจดหมายถึงเลยว่า ตำแหน่งท่อนร้องอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการที่จะแบบเป็นที่1ที่2ที่3จริงๆเหรออย่างเงี้ยแบบนั่นแหละก็จะมีดราม่าเบาๆเราก็เลยแบบว่าแอบเห็นดราม่าซึ่งเราพยายามจะไม่ดราม่านะนั่นแหละก็เห็นแต่ เราก็เลยแบบ ยังไงนะอย่างเงี้ย และในวันนี้ที่เรานะคะจะมา react นะคะก็จะมา react เขาเรียกว่าเป็น MV pre-debut เขาเขียนแบบนั้นนะก็คือเป็น MV pre-debut ของเพลง LUCKY BELL ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ที่จะมา react อีกก็คือเป็นการเต้นในห้องซ้อมของน้องๆ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าที่แฟนคลับติติงไปเรื่องตำแหน่งการร้องท่อนร้องหรืออะไรเงี้ย ทางค่ายปรับเปลี่ยนหรือยัง หรือยังคงเดิมอยู่หรือยังไงคือเราก็ยังไม่รู้ ก็คือหลังจากที่ดู stage นั้นก็คือ ก็ไม่ได้ดูอะไรอีกก็ มาดู MV ในวันนี้เลยว่าจะ เป็นยังไงนะคะทุกคนแล้วก็ท่าเต้นยังเหมือนเดิมไหมหรือเปลี่ยนหรือยังไงหรือรอไปเปลี่ยน MV หน้าเหรอหรือยังไงก็มาดูกันในคลิปนี้ค่ะทุกคนดูพร้อมกันหรือถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ดูแล้วก็มาเมากันว่ารู้สึกยังไงละกันเนาะ ทุกคนเรียกเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัว pre-debut song กันก่อนนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ไปดูพร้อมกันเลยไปเลย น้อง xiaoyiyu นะคะเหมือนมากด บนมือก่อน ก็จบไปแล้วกับ MV pre-debut song ของน้องๆนะคะก็จะออกมา feel แบบว่า เบื้องหลังใช้คำว่าเบื้องหลังแล้วกันเพราะว่ามีในห้องอัดมีในห้องซ้อม มีเบื้องหลังต่างๆอ่ะการแบบถ่ายนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยมีเบื้องหลังต่างๆซึ่งก็คือ MV pre-debut song แล้วน้องๆแต่ละคนน่ารักมากคืออย่างที่เราพูดตอนในคลิปเลยก็คือแบบพอน้องๆเดบิวต์แล้วอะแล้วเปลี่ยนทรงผมใหม่กันอะไรก็คือแบบสวยมาก สวยมาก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 เลย อย่างน้องแบบที่หนึ่งเนี่ยน้องปลาน้อง xiaoyiyu ก็คือแบบ มีความ สดใสขึ้น มีความสดใสน่ารักแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งขึ้นอะไรอย่างงี้เพราะปกติเราจะมาแบบแค่เท่อย่างเดียวอะไรเงี้ยมีความเท่มีความแบบซนๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับ บริ้งบรังมากขึ้น ส่วนน้องรุอันที่สองก็คือแบบว่า น้องทำสีผมใหม่ซึ่งเราชอบนะเราชอบมากเรารู้สึกว่าเราอะชอบผมตรงเนี้ย ของน้องมากกว่าผมตอนที่อยู่ในรายการอีกแล้วรู้สึกแบบ เป็นผมที่แบบคลื่นอะเป็นผมบลอนด์แล้วคลื่นแล้วแบบแซ่บอะรู้สึกแบบโอ้น้องเป็นคนน่ารักแต่ว่าพอน้องทำผมตรงนี้แล้วแบบแซ่บขึ้นรู้สึกแบบ แซ่บๆสวยๆขึ้นเราก็เลยแบบรู้สึกชอบผมตรงนี้อย่างน้อง Pailiu น้อง Pailiu ก็แบบสวยก็สวยมีมงก็คือแบบสวยสวยสวยแบบสวยขึ้นสวยเรื่อยๆสวยเรื่อยๆแต่เรารู้สึกว่า เราที่แบบไม่ได้ตามน้อง Pailiu ขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่า น้อง Pailiu ตอนที่ moment แรกที่เราเห็นน่ะก็คือเป็นคนสวยเป็นสาวสวยแต่พอเดบิวต์แล้วดูเด็กขึ้นดูเด็กขึ้นดูแบบ ดูพออยู่กับเพื่อนๆแล้วอะรู้สึกว่าเอ้ยน้องแบบดูเด็กขึ้นมากเลยดูแบบน่ารักอะน่ารักสดใสแบบ เป็นเด็กวัยรุ่นมากๆเนี่ยรู้สึกว่าเออดีนะเพราะว่าปกติเราจะมองน้องแบบว่าน้องเป็นคนสวยเป็นผู้หญิงที่สวยอะแต่แบบพอตอนนี้เรารู้สึกว่าน้องเป็นเด็กสาวที่สวยแบบดูแบบดูลดอายุตัวเองอะดูแบบน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สี่น้องยีนก็แบบว่า ไบรท์ขึ้นนะมีความแบบว่า โชว์พลังเสียงมีความแบบ vocal เนาะมีความโชว์พลังเสียงมีความอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า น้องก็ดูเหมือนโตขึ้นป่ะมีเกิดแล้วก็ต่อไปน้องอีลีนลูกสาวที่แบบว่า <laughs> รักมาตั้งแต่ในรายการแต่ว่ารักแล้วเหมือนแบบรักคู่กับน้องลิซ่า <laughs> มี feel ประมาณนั้นคู่แบบว่าเขาสองคนอยู่ปีห้องเดียวกันแล้วก็สนิทกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราเชียร์น้องลิซ่าไงตอนนั้นเราก็แบบว่าเราก็เห็น moment ความน่ารักของน้องอีลีนมาเรื่อยๆแบบเป็นคนน่ารักแล้วก็ตลกด้วยอะไรเงี้ยแบบเวลามาเต้นกับน้องลิซ่าอะไรก็ตลกตลกแบบน่ารักอะไรเงี้ยน้องอีลีนก็คือแบบว่าเฮ้ยสวยแบบสวยลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่แบบว่าเขาจะมีชุดที่ถ่ายนิตยสารนะทุกคนที่แบบว่า เป็นชุดที่เหมือนกับมีผ้าคลุมอยู่ตรงเนี้ย สวยมากสวยมากลูกแม่คือสวยมากสวยมากสวยมากอ่ะต่อไปน้อง Wangke น้อง Wangke แบบว่า น้องเปลี่ยนสีผมใหม่ปะ ปกติเราจะเห็นน้องแบบผมสีชมพูแล้วแบบผมสีพรบอลทองๆแต่เหมือนน้องจะผมสีดำหรือเปล่าถ้าเรา ไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าดูผิดไหมแต่แบบว่า เหมือนน้องจะเปลี่ยนสีผมใหม่ซึ่งเราแอบชอบสีผมตอนในรายการมากกว่าอยากให้น้องทำผมสีนั้นเพราะว่าน้องดูเด่นมากๆเลยกับผมสีนั้น แต่ว่าน้องก็อาจจะอยากเปลี่ยนลุคแหละเดบิวต์แล้วเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยว MV หน้าเดี๋ยวรอดูนะแล้วก็ต่อไปน้อง Xaeyao ก็มีความแบบว่าเฮ้ย สวยอะเป็นคนสวยเป็นคนสวยแบบว่าเฮ้ยนี่แบบฉันได้เดบิวต์แล้วฉันสวยละอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีความแบบว่ามั่นใจมีความอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไปน้อง Didi น้อง Didi คือแบบ น่ารักมาก คือแบบน้องเป็นคนที่น่ารักสดใสอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็พอแบบเดบิวต์ออกมาน้องก็ยิ่งแบบยิ่ง shine คือน้องมีความซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว พอน้องได้เดบิวต์น้องยิ่งแบบ ฉายออร่าความเป็นซูเปอร์สตาร์ เห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยเลิศเลิศนะลูกอะไรเงี้ยแล้วก็คนสุดท้ายน้อง Emma น้อง Emma ก็คือแบบลูกสาวอีกคนนึงก็แบบน่ารัก คือแบบเป็นเด็กน้อยที่ น่ารักซนๆอ่ะเป็นคนสดใสซนๆแล้วน้อง Emma ก็แบบว่า เลิศนะเลิศแบบว่าเรารู้สึกว่าเวลามองน้องบน stage น้องจะชายมาก คือ ย้อนกลับไปตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ ที่บ้านเราอะเห็นน้องๆในเวที เข้าดาวปีใหม่ ในวันนั้นนะวันนั้นเราเห็นน้อง Emma ยืนอยู่ตรงนั้น น้องคนนี้ใคร เพราะตอนนั้นยังไม่ได้ดูรายการ รายการยังไม่ออก น้องคนนี้ใครเด่นมาก น้องคล้ายๆมี feel แบบน้องวอนยองเลย เราก็เลยแบบแอบเล็ง แล้วสุดท้ายเราก็รู้ว่า เออน้องคนนี้คือน้อง Emma แล้วพอตอนที่เดบิวต์มาแล้วอีกอะตอนเนี้ยเราก็เห็น stage อะไรมาอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย น้องก็ยัง shine เหมือนวันนั้นที่เราเห็นเลยว่า น้องมีความแบบเวลาอยู่บนเวทีแล้วแบบจะโดดออกมา โดดโดดแบบสวยอะด้วยความที่น้องสูงด้วยอะไรเงี้ย รู้สึกแบบเฮ้ยเป็นไอ้เต้าเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าออร่าก็คือไม่แพ้พี่ๆเลยจ้ะ แล้วก็ใน MV นี้ก็คือเขาจะมีเบื้องหลังมีแบบ moment ในบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ซึ่งเรายังไม่ได้ดู เราเห็นแล้วนะว่ามีคลิปออกมาแล้วว่าเข้าบ้าน EP 1 Welcome Dome อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้ามีเวลาหรือจอจากคลิปนี้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป แต่ไม่รู้ว่าจะลงได้ไหมเพราะว่าเรามักจะลงไม่ได้สำหรับคลิปแบบอะไรที่แบบยาวๆอะไรที่มันไม่ใช่ MV หรืออะไรเงี้ย มักจะลงไม่ได้ ก็มารอลุ้นถ้าลงได้ก็จะได้ดูนะคะทุกคนอ่ะ ดู MV ไปแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูเต้นกันต่อเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ว่าถ้าเต้นจะเหมือนเดิมไหมหรือจะได้เปลี่ยนหรืออะไรยังไงมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย5แล้ว อุ้ย อุ้ยชอบแค่นี้ มีความอินเดียอินเดียเดีย โอ้โห คือไผ่น้อง Pailiu ถ้าน้องแบบหายจากตรงกลางไปก็คือหายไปเลยอะทุกคน จบ เฮ้ยทุกคน อันนี้คือท่าเต้นเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนแล้ว แต่ เอาจริงๆเราจำท่าเต้นตอนนั้นได้ไม่หมดนะ แต่ว่าเรายังจำได้ว่า อย่างเช่นท่อนน้องไผ่ที่แบบเป็นท่อนร้องตัวเองอะแต่อยู่หลังเลยอะหลังจนไม่มีใครเห็นอะ แล้วก็ แต่วันนี้เรารู้สึกว่าเราเห็นน้องปลาเห็นน้องปลามากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมนะ แบบว่าก็ยังมีท่อนที่เห็นน้องมากกว่าเดิมกว่าครั้งที่แล้วอะเขาเปลี่ยนนิดหน่อยหรือเปล่า แต่เราก็แอบอยากแบบว่า ยังไงดี เราก็ยังรู้สึกว่า เราอยากให้แบบ มันจะมีฉากที่มีน้องๆอยู่ตรงกลางแล้วก็แบบว่าเพื่อนๆก็แบบ ฟลุ๊ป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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตรงกลางมันจะเด่นมากไง มีหลายจังหวะมากเลยนะแต่ไม่ใช่น้องปลา เลยหรือเปล่า เหมือนแบบท่อนที่จะเป็นแบบเนี้ยกลับกลายเป็นน้องคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกแบบ แอบนอยนอยนิดนึงอะ เออมีนอยเบาๆ แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปรับจากครั้งที่แล้วที่เราดูหรือเปล่าหรือว่า ยังไม่ได้ปรับแต่บางท่าก็คือ มันก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมอะน้องๆก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมที่เรารู้สึกว่า เออไม่น่าอยู่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาปรับหรือเปล่าหรือว่า อันเดิม แต่เราแค่เห็นน้องชัดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าอย่างท่อนที่แบบว่า ยืนเรียงแถวกันนะทุกคนที่มันเป็นท่อนน้อง Pailiu ใช่ปะเออแล้วก็น่าจะเป็นท่อนของน้องใครต่อ จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า คือก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นแถวแล้วก็แบบเห็นชัด ยังเห็นน้องๆชัดแต่ว่าตอน stage สงกรานต์ตอนนั้นก็คือแบบ คือมองออกชัดๆเลยอะว่าแบบ น้องคนนี้ซีนเยอะมากน้องคนนี้ซีนเยอะมากที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ค่อยมีซีนเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็อาจจะปรับนิดนึงมั้งหรือไม่ปรับแต่เราเห็นชัดเองไม่รู้นะ เพราะว่าอันเนี้ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันจะมีแบบฉากที่แบบเป็นกระดานยืนเรียงเป็นกระดานหรือเป็นอะไรที่แบบน้องปลาอยู่ตรงกลางแล้วว่าเออเด่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมี feel นั้นแต่ในวันนั้นอะ <laughs> ในวันนั้นอะ คือแบบน้องปลาอยู่ไหนน้องปลาอยู่ไหนอย่างเงี้ย Ruan อยู่ไหนลูก Pailiu อยู่ไหนเนี่ยที่หนึ่งที่สองที่สามไม่เห็นเลยแต่ว่าคนอื่นๆอะกลับเห็น อุ๊ย Emma มาแล้ว Didi มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยyean ก็คือแบบโอ้เด่นมากคือแบบความ vocal เนาะน้อง yean คือเด่นสุดอะไรสุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยก็เข้าใจถึงความที่แบบ main vocal ร้องเยอะ เออแล้วก็เลยแบบเป็นท่อนที่เด่นแต่เรารู้สึกว่าที่จริงน้องๆแต่ละคนก็ร้องได้นะเออก็มีความแบบ เขาก็มีทักษะก็ให้เขาร้องก็ได้ที่จริงอ่ะเออ ก็ได้แล้วเรา ก็แอบคิดแทนที่หนึ่งที่สองที่สามนะที่ว่า แฟนคลับเขาก็อุตส่าห์โหวตกันขนาดนี้จนได้ลำดับดีๆเออก็อยากให้ทางค่ายแบบว่า จัด สเต็ป การยืนการร้องท่อนร้องอะไร เยอะๆหน่อยเออคือถ้าทางค่ายอ่ะ จะให้น้อง3คนแรกเยอะกว่าเพื่อนมันก็ไม่เป็นอะไรมันไม่ผิดนะเออ ให้แบบเป็นท่อนร้องคนเดียว เลยสัก วรรคนึงอะคนละวรรค ก็ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเอาแต่แบบ lucky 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 อะไรตอนท่อนกลางแล้วก็หายไปอะไรเงี้ย เออ ก็อยากให้แบบปรับปรุงนิดนึงเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่แบบจะไปแบบ วงการหรือว่าอะไรค่ายนะ เพราะว่าเราก็เป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่า เราเป็นแฟนคลับน้องๆเราก็แอบอยากจะเห็น อะไรที่มันค่อนข้างที่จะ ไม่ต้องให้เกิดดราม่ามากนัก อยากให้น้องๆวงนี้อยู่แบบ มีแต่พลังบวก มีแต่พลังบวกมีแต่ ความแบบน่ารักสดใสแฟนๆ support แล้วก็ไม่มีดราม่าอะไรเงี้ยอยากให้มันเป็นแบบนั้นอยากให้แบบทางค่ายแบบtreat น้องๆแบบว่า ให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับแต่ละคนอะไรเงี้ยMV แรกอาจจะแบบ ผิดพลาดได้แต่ว่า MV ที่2ถ้าปล่อยออกมาอีก ก็คิดว่าทางค่ายอาจจะปรับปรุงอะไรมากยิ่งขึ้น เนาะก็เราดูในอนาคตว่าจะยังไงเพราะว่าสัญญาน้องๆก็3ปีใช่ปะล่ะ ก็มารอดูกันต่อไปว่าจะปล่อย MV ออกมาเมื่อไหร่อะไรยังไงอีกแล้วก็เหมือนกับเราเห็นว่าน้องๆฝั่งจีนก็จะได้ไปรับงานจีนที่จีนป้าหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นยังไงต่อไปมีงานอะไรถ้าสมมติว่าเรา พลาดงานไหนไปมาบอกเราได้นะเราจะได้แบบว่าตามไปส่องเผื่อแบบ มาเมาส์กันแบบนี้เรื่อยๆนะคะทุกคน อ่ะก็สำหรับวันนี้ ทั้ง MV แล้วก็ทั้งเต้นก็น่ารัก น้องๆแต่ละคนน่ารัก เห็นความชายความออร่าของน้องๆ มากยิ่งขึ้นแล้วแบบว่า ออร่าซุปตา แล้วด้วยความที่แบบว่าเนื้อเพลงของเขาอะ LUCKY BELL อะก็จะเป็นความแบบสั่นกระดิ่งแห่งความโชคดีแล้วก็แบบว่าฉันอาจจะพุ่งไปข้างหน้าฉันเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าฉันจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้หรอกฉันจะ เดินไปข้างหน้าแบบว่าฉันต้องเก่งขึ้นฉันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบว่า เป็นเพลงที่เหมาะแล้วที่จะเป็นเพลงเดบิวต์ของน้องๆเนี่ยแหละเพราะว่าน้องๆบอกว่าน้องๆจะมุ่งไปข้างหน้า ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ อย่าให้มีดราม่าเยอะเลยพี่ก็ขี้เกียจเสพดราม่าพี่ก็แบบเป็นคนที่แบบก็ไม่อยากจะ เสพข่าวคนที่ชอบ ในโมเมนต์ที่เครียด ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะทุกคนก็อยากก็สำหรับวันนี้นะคะบูมบีมนะคะก็จะขอพอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้ดูคลิปทั้ง2คลิปนี้นะคะบูมบีมนะคะจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเนาะก็สามารถตามไปดูกันได้ตามไปปั่นวิวแล้วก็ตามไปคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับน้องๆได้นะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูแล้วนะคะก็ไปดูวนได้นะปั่นซ้ำได้ค่ะปั่นวิวไปเรื่อยๆนะคะทุกคนน้องๆจะได้ดีใจว่าปล่อยเพลงออกมาแล้วคนดูเยอะเนาะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของบูมบีมแล้วก็ อยากให้บุมบีม react อะไรหรือว่าเมาเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะบุมบีมแบบอาจจะไปส่องแล้วก็มาเมากับทุกคนมา react กับทุกคนเรื่อยๆนะคะทุกคนและอย่างที่บอกนั่นแหละถ้าน้องๆมีงานอะไรออกมาอีกงานเดียวหรืออะไรเงี้ยก็สามารถมาบอกเราได้รวมถึงน้องๆในรายการ Chuangasia thailand ด้วยนะก็คือแบบว่าน้องๆที่แบบเราชอบอย่างเช่นน้องลิซ่าอะไรเงี้ยถ้าเราตามไม่ทันอะไรเงี้ยก็มาป้ายยาเราได้ว่า น้องออกเพลงนะหรือน้องไปฟอร์มวงกับวงไหนหรืออะไรเงี้ยก็มาบอกเราได้เผื่อเราจะแบบ มา react แล้วก็ผลักดันน้องๆแต่ละคนนะคะไปเรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบุมบีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครนะคะที่ชอบคลิปของบุมบีมฝากทุกคนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบีมด้วยแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูจนจบคลิปขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของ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 เพื่อนๆดูด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้บุมบีมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย